รังสิมันต์โรมโพสต์ผมตกใจที่เห็นอดิศรเพียงเกษมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าตนและสสจากพรรคเพื่อไทยเดินออกจากที่ประชุมก่อนมีการลงมติทั้งที่มีการแสดงตนจากเพื่อไทยอยู่50เสียงหนึ่งในนั้นก็คือตัวคุณอดิศรเองในยุคปัจจุบันการให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเท็จแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นจากผู้แทนราษฎรของเราอย่างเด็ดขาดและในฐานะว่าที่วิปฝ่ายรัฐบาลคุณอดิศรควรจะรู้จำนวนเสียงในการโหวตของพรรคฝั่งตนเองดีที่สุด
ออก มี และ
การมาให้ข้อมูลผิดๆต่อสังคมแบบนี้ถ้าไม่เรียกว่าจงใจโกหกก็ต้องเรียกว่าไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานครับ
สภาล่มซ้ำซาก เมื่อวานนี้ครับ ไม่ครบองค์ประชุมยื้อกันอยู่เป็นชั่วโมง คุณชวนหลีกภัยเป็นประธานนั่งเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้รอเกือบ1 ชั่วโมง ก็ไม่มีสส มาเข้าร่วมประชุมให้ครบองค์ประชุม องค์ประชุมครับต้องพูดให้ชัดเจนเลยเป็น เรื่องของ พรรคร่วมรัฐบาลเป็นเรื่องของเสียงข้างมาก ที่อยากจะบริหารชาติแผ่นดิน ต้องรักษาเสียงข้างมากทุกวินาทีครับ จะ ทำให้หรือว่า อยากจะให้ฝ่ายค้านไปอุ้มรัฐบาล เป็นองค์ประชุมด้วย ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกันหรอกครับ องค์ประชุมเป็นเรื่องของรัฐบาล ฝ่ายค้าน ให้ความร่วมมือในการเริ่มต้น เมื่อการจะพิจารณา มติใดๆรัฐบาลถ้าคุมเสียงข้างมากตลอดเวลาไม่มีฝ่ายค้านก็ได้นะครับ รัฐบาลก็สามารถ ประชุมสภาไปได้ฝ่ายเดียวแต่นี่ รัฐบาลมีความขัดแย้งแตกแยกกันอย่างรุนแรง ไม่มาประชุมเองอย่ามาโทษฝ่ายค้านนะครับ ฝ่ายค้านบางพรรคบางคน ก็อยากจะไปร่วมกับเขาก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับแต่มติของพรรคร่วมฝ่ายค้านจะไม่ร่วมเป็นองค์ประชุมกับ ทางรัฐบาลก็ถูกต้องแล้วครับ เราจะไปอุ้มประยุทธ์จันทร์โอชานักรัฐประหาร ให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปโดยอาศัยองค์ประชุมจากเราอย่างนั้นหรือ คิดให้ถูกต้องนะครับ ฝ่ายค้านคือตรวจสอบ ฝ่ายรัฐบาลเสียงข้างมากต้องครองเสียงข้างมากตลอดอย่าโทษฝ่ายค้าน อยากจะประชุมสภาอยากจะให้ครบองค์คุณก็ต้อง ให้สสฝ่ายรัฐบาลมาร่วมประชุมให้ครบทุกครั้งทุกนาทีทุกชั่วโมงสิครับ นี่คือระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา ส่วนประธานสภาท่านก็อยากจะให้ที่ประชุมได้เดินหน้าต่อไปได้ยื้อเวลาเป็น1 ชั่วโมง ผมก็ไม่ว่ากันอะไรนะครับแต่ที่หน้าที่หลังเมื่อเขาเสนอนับองค์ประชุมก็ต้องนับไปแล้วครับไม่ต้องไปยื้อได้เท่าไรก็ได้เท่านั้นครับ195 เสียงนั้นมันน้อยมันบริหารไม่ได้หรอกครับ สภาล้มซ้ำซากเดินต่อไปนั้นยากลากไม่ไหว คงไม่พ้นยุบสภาในเร็วไว คืนอำนาจแด่คนไทยทั่วแผ่นดินครับ พรรคฝ่ายค้านคือตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล พรรครัฐบาลมีหน้าที่ระดมสสฝ่ายรัฐบาลมาเข้าประชุมให้ครบองค์ประชุมทุกขณะอย่ามาหวังว่าฝ่ายค้านจะไปอุ้มพวกท่านนะครับฝ่ายค้านที่ไหนในโลกไม่มีอุ้มรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลเป็ดง่อย รัฐบาลซึ่งมาจากการสืบทอดอำนาจของประยุทธ์จันทร์โอชา ยิ่งยุบสภาเร็วเท่าไหร่คืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนเร็วเท่าไหร่ประชาธิปไตยเมืองไทย ยิ่งจะต้องเบิกบานกำจัดพวกซากเดนพวกที่สืบทอดอำนาจจากรัฐบาลออกไปเร็วที่สุดแผ่นดินไทยจะสูงขึ้นครับทำความเข้าใจนะครับ องค์ประชุมเป็นเรื่องของเสียงข้างมาก ไม่ต้องมาบอกว่าฝ่ายค้านทำไมไม่เข้าร่วมประชุมฝ่ายค้านไม่มีหน้าที่ไปอุ้มรัฐบาลเสียงข้างมากครับนี่เป็นมาอย่างนี้ประเพณีถ้าไม่เชื่อก็ไปถามนายชวนหลีกภัยครับ สวัสดีครับ